คลิปนี้เราก็จะพาท่านมาดูความสวยของพญานาคพ่นน้ำยามแลง ตอนบ่ายของวันนี้ พญานาคพ่นน้ำ ของวัด ของวัดถ้ำพระผาป่องอยู่ป้ายทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่องเราจะมาดู ความสวยของพญานาคพ่นน้ำยามแลงของวันนี้ พญานาคพ่นน้ำ หลังจากเราได้ ทำระบบการ ทำระบบพ่นน้ำเสร็จเรียบร้อยเรามาดู ติดตามดูตอนเย็น ความสวย ความสวยของพญานาคพ่นน้ำ ยามแลงของวันนี้ ยามแลงของวันนี้วันที่17เย็นตอนเย็นของวัน ที่17มาดู พญานาคตนนี้อีกด้วยว่าสวยขนาดไหน พญานาคพ่นน้ำ พญานาคพ่นน้ำ อันนี้อีกตัวที่สองทางทิศใต้ ตัวที่สองทางทิศใต้ พญานาคพ่นน้ำ พญานาคพ่นน้ำแล้ว ท่านใด สนใจก็ติดตามคลิปที่1ถึงคลิปที่11ในการทำฐานพญานาคแล้วก็ทำพญานาคพ่นน้ำแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิป ติดตามดูว่า พญานาคพ่นน้ำจะสวยขนาดไหนตอนเย็นของวันนี้ตอนบ่าย ตอนเย็น พญานาค พ่นน้ำทางป้ายทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่อง ป้ายทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่อง นะ พญานาคพ่นน้ำ พญานาคทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่องกำลังพ่นน้ำ ยามบ่าย ยามบ่ายยามเย็นของวันนี้ มาดูน้ำที่พญานาคพ่นลงมา เสียง น้ำ เสียงน้ำ บ่อพญานาค พญานาคพ่นน้ำทางเข้าวัดถ้ำพระผาป่องยามตอนบ่ายของวันนี้ เห็นความสวยงามแล้ว เห็นความสวยงามของพญานาคพ่นน้ำแล้ววันนี้ กำลังพ่นน้ำ กำลังพ่นน้ำด้วยความสวยงาม ด้วยความสวยงาม กำลัง พ่นน้ำ ลงในอ่าง พญานาคพ่นน้ำ พญานาคพ้นน้ำที่วัดถ้ำพระผาป่อง มองเห็นตัวที่สองตัวที่ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้แหละ ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยทุกท่านทุกคนขอบคุณมาก